คลิปนี้ก็จะมา ปั่นนะครับ เช่นเคยนะครับ ใครจำบ้างได้บ้างครับตรงนี้ที่ผมรื้อกับพ่อผมนะครับ ดันคะนาออก ตอนนี้เป็นแปลงเดียวแล้วครับ จะปั่นนะครับ อันนี้เพิ่งปั่นทางยาวครับ ปั่นวนเล็กเข้าเล็กเข้าเรื่อยๆครับ แล้วทีนี้ผมจะปั่นทางสั้นนะครับ ทีนี้ ปั่นทางขวางนะครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บทางยาวอีกครับผม แล้วผมจะเปลี่ยนผ่านมาไถยกล่องนะครับ อาจจะ ยกล่องยากหน่อยนะครับ พี่น้อง ของตัวเองก็จะทำให้ ละเอียดดีหน่อยครับ เดี๋ยวจะปั่น ทางสั้นแล้วก็เก็บทางยาวครับ ให้ดินมันเสมอนะครับ เพื่อที่เราจะยกล่องนะครับ อาจจะยกล่องยากหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้มันเยอะนะครับ ได้หลบต้นไม้เยอะครับ ดูครับ มีแต่ต้นไม้นะครับ ประมาณ 20 เกือบถึง 20 มั้งนี่ เกือบถึง 20 ต้นนะครับนี่ นี่ครับ มีแต่ต้นไม้นะครับ หลังๆนี่ก็ใช่ครับนี่ <laughs> ต้นไม้นี่ เอาแล้ว เอาผม ไปหนึ่งเล่มแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย นะครับ นี่ครับ <laughs> จัดไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับ โอ้ย นะครับ นี่ครับ ตอตรงนี้ รากมันยาวมาถึงนี่ครับ โอ้ เซ็ง นี่ครับ หักข้างเก็บงานด้วยครับพี่น้อง เล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ ช่วยชิบหายนะครับ นี่ครับ ก็ว่าจะถ่ายให้ดูอยู่ครับตอนปั่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงครับ มันกว้างเกินครับพี่น้อง นะครับ มุมมันกว้างเกิน เอาไว้ยกล่องเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูนะครับ ยกล่อง ยกล่องก็ยากครับพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้มันเยอะนะครับ ยกล่องปลูกหญ้านะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวปั่นให้พี่น้องดูสัก หน่อยนะครับ ไป เห็นอยู่นะครับ น่าจะเห็นอยู่ ไป อุ้ย ผมว่าพอแล้วนะพี่น้องเนาะ มุมมันกว้างนะครับ มันดูไม่สนุกนะครับพี่น้อง แล้วก็วนรถไถไกลด้วยนะครับ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ โอ้ย เสียฟันไปหนึ่งซี่นะครับพี่น้อง <laughs> ได้ไปซื้อฟันมาใส่อีกแล้วครับนี่ ถ้าไม่ใส่ก็มันปั่นมันไม่ค่อยสนุกครับ โอ้ยนะครับ ผมจะปั่นทางสั้นอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทางยาวนะครับ ทีนี้เก็บงานเลยนะครับ ของตัวเองก็ทำให้มันเนียนๆ หน่อยครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ เซ็งเป็ดเลยครับ ฟันหักเลย ฟันลอตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่ฟันผมนะครับ <laughs> เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ